สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักของป้านาถทุกคน สวัสดีค่ะ คลิปนี้มารีวิวเหรียญอีกแล้วนะคะ เหรียญที่ส่งมาจาก เอฟ ซี ค่ะ ขอบคุณที่ไว้วางใจที่ส่งเหรียญมาขายนะคะ เหรียญที่ เอฟ ซี ส่งมาในคลิปนี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด มีตระกูลครุฑ มี สองพันห้าร้อย ห้าบาท เรือหงส์ เรือหงส์สองห้าสามศูนย์เราดูหงส์ก่อนดีกว่าเนาะครุฑเดี๋ยวค่อยดู ดูหงส์ก่อน เหรียญห้าบาทเรือหงส์ปีสองห้าสามศูนย์ สองห้าสามศูนย์ อ๋อสามศูนย์ สามศูนย์รับซื้อเหรียญละหกบาทค่ะ เนี่ยค่ะห้าบาทเรือหงส์สองห้าสามศูนย์นะคะ แต่ถ้าเป็นสองห้าสามหนึ่งนะคะสองห้าสามหนึ่งจะให้เหรียญละ สองห้าสามหนึ่งจะให้เหรียญละสิบห้าบาทค่ะ อันนี้คือสองห้าสามศูนย์เนาะ เดี๋ยวไปปนกันมั่วไปหมด ดูก่อนนะว่ามีสามหนึ่งไหมถ้าสามหนึ่งนะ ป้าจะให้เหรียญละสิบห้าบาท ขอป้าเช็คก่อนนะ ป้าจะดูให้อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเหรียญที่ส่งมาขายป้านะคะ ป้าจะไม่ ไม่ได้ว่าเหมารวม ป้าจะแยกให้ ถ้าเจอเหรียญที่มีราคาแพง ป้าก็จะ เพิ่มราคาให้นะคะ เพื่อความยุติธรรม การซื้อขายตรงไปตรงมา ไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบกันนะคะ ป้าก็ไม่เอาเปรียบคุณ คุณก็จะได้ เหรียญได้ราคาไปที่ตามความเหมาะสมตามที่ราคาที่ป้าตั้งนะคะ ไม่มีนะคะ สรุปแล้วจะมีแต่พศสองห้าสามศูนย์ทั้งหมดเลยค่ะ ได้เหรียญละหกบาท แล้วก็มีเหรียญ ห้าสิบสตางค์พศสองพันห้าร้อย เหรียญพศสองพันห้าร้อยเขาจะมี มีห้าสตางค์ สิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์ และห้าสิบสตางค์เอ่อมีหนึ่งบาทด้วยนะคะมีหนึ่งบาทด้วย เหรียญที่รับซื้อค่ะห้าสตางค์รับซื้อ ห้าสตางค์รับซื้อเหรียญละหนึ่งบาทสิบสตางค์รับซื้อเหรียญละหนึ่งบาทยี่สิบห้าสตางค์รับซื้อเหรียญละหนึ่งบาท ห้าสิบสตางค์รับซื้อเหรียญละหนึ่งบาทเท่ากันค่ะ นะคะราคารับซื้อเหรียญละหนึ่งบาทเท่านั้นค่ะ จะมีอีกรุ่นหนึ่งคล้ายๆกันนะคะที่เป็นรวงข้าวนะคะไม่รับซื้อค่ะเหรียญรวงข้าวนะคะไม่รับซื้อ รับแลกให้ถ้าใครนำมานะคะจะเอามาแลกได้รับแลกเท่านั้นไม่มีราคารับซื้อค่ะรับแลกเท่านั้น นะคะ ทวนเหรียญยี่สิบห้าสตางค์อีกรอบหนึ่งเนาะเออเหรียญสองพันห้าร้อย ห้าสตางค์รับซื้อเหรียญละหนึ่งบาทสิบสตางค์หนึ่งบาท ยี่สิบห้าสตางค์หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์หนึ่งบาทเหรียญหนึ่งบาทรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทค่ะปีสองพันห้าร้อยนะคะแล้วก็เหรียญเรือหงส์สามศูนย์รับซื้อ หกบาทถ้าเป็นสามหนึ่งเหรียญละสิบห้าบาทค่ะ เอามาดูต่อกันในถุงมีถุงมีอะไรอันนี้คันนี้มาครุฑละ เอาสิบบาทก่อนแล้วกันเขามีมาเหรียญเดียว จะได้ไม่หาย ค่ะ เหรียญสิบบาทครุฑอ่ะมีมาเหรียญเดียว โอ้เหรียญสวยอยู่ เหมือนแทบจะไม่ผ่านใช้เลยแหละ เหรียญครุฑค่ะเหรียญหนึ่งบาทครุฑ เหรียญเอ่อขออภัยค่ะเหรียญสิบบาทค่ะเหรียญสิบบาทครุฑธนาคารไทยแห่งแรกค่ะเหรียญสิบบาทสองสีที่เป็นครุฑรับซื้อเหรียญละห้าสิบบาทเหรียญสิบบาทสองสีรับซื้อแค่ครุฑกับเอเปกเท่านั้นนะคะเหรียญเหรียญอื่นๆแลกเท่าหน้าเหรียญเท่านั้นเลยนะคะเนี่ยค่ะเหรียญครุฑห้าสิบบาทเหรียญเอเปกสามสิบบาท รับสองเหรียญเท่านั้นค่ะเหรียญครุฑเขาก็จะมีอย่างเงี้ยค่ะครุฑบาทหนึ่งเจ็ด ครุฑเฉียงครุฑตรงครุฑเก้าเหลี่ยมครุฑสิบบาทสองสีค่ะจะแยกออกมาได้ห้าถึงหกอย่างด้วยกันแค่นี้เองนะคะครุฑ ครุฑสิบบาทสองสีค่ะเหรียญละ ห้าสิบบาทเหรียญหนึ่งบาทครุฑนะคะเป็นเหรียญที่มีพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยที่ไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดค่ะ เอ่อมีความเชื่อเรื่องคุณไสยเรื่องอยู่ยงคงกระพันเรื่องขับไล่ภูตผีปีศาจนะคะมีความเชื่อด้านพุทธคุณค่ะเป็นเหรียญที่มีพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยที่ไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดค่ะเหรียญบาทครุฑนะคะพศสองห้าหนึ่งเจ็ดด้วยความที่ เลขเข้ามาตรงกันแล้วก็ลักษณะขององค์พญาครุฑอะค่ะ นะคะจึงได้รับความนิยม มาดูครุฑเฉียงกันต่อ อันนี้จะเป็นครุฑ ห้าบาทเหรียญใหญ่มาก เหรียญห้าบาทครุฑเฉียงอันนี้เราจะเรียกกันครุฑเฉียงครุฑพาครุฑ เนี่ยค่ะ จะเรียกกันห้าบาทห้าบาทครุฑครุฑเฉียงหรือครุฑพานะคะพศ สองห้าสองศูนย์เหรียญนี้นะคะเขาจะมี ที่เราปรากฏเจอกันทั่วไปจะมีสองพศ สองห้าสองสองและสองห้าสองศูนย์ค่ะแต่ความเป็นจริงแล้วเหรียญนี้เขามีการผลิตเหรียญปีสองห้าสองสี่ด้วย น่าจะเป็นเพียงตัวอย่างนะคะสองห้าสองสี่จึงไม่เคย เห็น นะคะในท้องตลาดไม่เคยเจอค่ะ เหรียญห้าบาทครุฑเฉียงพศสองห้าสองสี่ราคาซื้อขายกันแพงมากหลายหมื่นบาทนะคะหลายหมื่นบาทลองดูนะคะว่าเผื่อเผื่อหลงติดมือใครมาเผื่อใครโชคดีเนาะเนี่ยค่ะ เป็นเป็นความเป็นเป็นไปได้นะคะเป็นของที่มีมีอยู่จริง เพราะมี คู่มือฐานการผลิตอ่ะเขามีนะคะจึงพูดได้ว่าเป็นเหรียญที่มีอยู่จริง มีหลักฐานอ้างอิงได้จริงนะคะ ว่ามีการผลิตจริง ดูตรงนี้ค่ะ ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย แบบนี้เลยค่ะ รูปเหรียญลักษณะของเหรียญก็คือแบบนี้เลยทุกอย่างทุกสิ่งอย่างเหมือนกันหมด ต่างกันตรงนี้ค่ะ สองห้าสองสี่เท่านั้นเองนะคะ ต่างแค่ตรงนี้ค่ะ สองห้าสองสี่ ราคาหลายหมื่นค่ะ ถ้าใครเจอนะคะ เจอเจอเหรียญครุฑ สองสี่ ราคาหลายหมื่นบาท ค่ะ เหรียญครุฑเขาก็จะมีแค่นี้แหละค่ะ จะมีครุฑ ครุฑบาทหนึ่งเจ็ดครุฑ เฉียงครุฑเหลี่ยมครุฑตรงนะคะครุฑเฉียงเขาก็จะมีสองพศนะคะครุฑเฉียงสองห้าสองศูนย์ สองห้าสองสอง ค่ะ สองห้าสองศูนย์และสองห้าสองสอง รับซื้อเหรียญละแปดบาท ที่เราเจอกันน่ะนะคะสองห้าสองสองและสองห้าสองศูนย์แต่จริงๆเขาก็มีสองห้าสองสี่นะคะ อย่างที่พี่นาบอกเขาจะมีปีพศสองห้าสองสี่ด้วย อย่าลืมนะคะ ลองดูเผื่อมีเผื่อโชคดี อันนี้ก็จะเป็นครุฑ ห้าบาทเช่นกันห้าบาทปีสองห้าสองห้าที่เหรียญนะคะ จะระบุว่าสองห้าสองห้านะคะ ที่เหรียญ เนี่ยค่ะ ที่ตัวพิมพ์ที่เหรียญเลยนะคะ จะระบุเหรียญพศสองห้าสองห้า เนี่ยค่ะ สองห้าสองห้าแต่จำนวนผลิตจริงนะคะ จะอยู่ที่รูปนกวายุภักษ์ตรงนี้จะมีสองห้าสองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้าค่ะ เหรียญที่ผลิตมากที่สุดก็จะเป็นสองแปดสองเก้าและผลิตน้อยที่สุดก็จะเป็นสองหก โดยประมาณนะคะสองห้าผลิตห้าหมื่นเหรียญอ่าห้าแสนค่ะขออภัยสองหกผลิตเพียงหนึ่งแสนเหรียญเท่านั้นนะคะสองห้าสองหกแล้วก็สองห้าสองเจ็ด สองห้าสองเจ็ด ไม่แน่ใจว่าเจ็ดแสนไหม จำไม่ได้นะคะไม่ไม่ถ้าพูดแล้วเดี๋ยวก็ผิดนะคะเอาเอาเป็นว่าจำไม่ได้แล้วกันเนาะ นะคะ ดูตรงนี้ค่ะ ถ้าเจอสองห้าสองหกนะคะ ตรงนี้ค่ะสองห้าสองหกจะมีราคาสูงมาก ไม่ไม่ไม่ได้สูงมากคือสูงกว่าปกติอะค่ะ สูงกว่าเหรียญทั่วไป ถ้าเป็นสองห้าสองหกลักษณะนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยบาท ค่ะสองห้าสองหกเหรียญลักษณะนี้จะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยบาท ถ้าเป็นอ่าสองห้าสองแปดกับสองห้าสองเก้าปนักรับซื้อปกติเหรียญละยี่สิบบาทค่ะ ปกติคือเหรียญละยี่สิบบาท แต่ถ้าไปเจอนะคะสองห้าสองห้าสองห้าสองหกสองห้าสองเจ็ด ก็จะมีราคาแตกต่างไปนิดนึง ถ้าไม่ผ่านใช้สวยๆนะคะ แต่ถ้าผ่านใช้ทั่วไปแบบนี้ธรรมดาก็คือ ราคาปกติ ไม่ได้มีพิเศษ แต่สำหรับสองห้าสองหกผ่านใช้แบบนี้ก็มีราคานะคะ ก็ให้ราคาพิเศษค่ะ ดูนะคะ ตรงรูปนกวายุภักษ์ปีสองห้าสองหกที่มีราคานะคะ แล้วก็เอามาเหรียญนี้ครุฑเก้าเหลี่ยม เหรียญครุฑเก้าเหลี่ยม ถ้าใครเกิดรุ่นทันเอ่อรุ่นประมาณป้านาถเนี้ยนะคะ ถ้าเป็นรุ่นหลังๆก็ยังก็มีค่ะ หลังจากป้านาถหน่อยนึง ก็มีทันได้ใช้อะเนาะเพราะออกตั้งปีหนึ่งเจ็ด สองห้า อ่าสองห้าหนึ่งห้าค่ะ ขออภัย สองเหรียญนี้ผลิตมาปีสองห้าหนึ่งห้านะคะ ที่ที่ถามว่ารุ่นนั้นจะรู้รู้อะไรรู้ป่ะรู้ว่าเหรียญรุ่นนี้เขาปลอมเยอะมาก แต่เด็กรุ่นนี้จะไม่รู้แล้วค่ะ ว่าว่าเหรียญรุ่นนี้เขามีปลอมเยอะนะคะ ตอนเมื่อก่อนเลยนะคะ ปลอมจนประกาศให้ยกเลิกการใช้อ่ะค่ะเหรียญรุ่นนี้นะคะ เหรียญปลอมกับเหรียญแท้นะคะ เหรียญปลอมมีเยอะกว่าเหรียญแท้ค่ะ เหรียญปลอมนะคะ เหรียญปลอมเขาปลอมออกมาเป็นเงินใช้จ่ายอะค่ะ เหรียญปลอมในท้องตลาดประกาศยกเลิกใช้รัฐบาลเขาแลกคืนนะคะ เพราะฉะนั้นเหรียญที่อยู่ในท้องตลาดทุกวันนี้จึงเป็นเหรียญที่รัฐบาลเขาไม่รับคืนเพราะเป็นเหรียญปลอมนะคะจึงอยู่ ให้เราเห็นเยอะมาก อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเหรียญแท้ค่ะ เหรียญปลอมกับเหรียญแท้นะคะ เหรียญแท้จะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหรียญปลอมจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหรียญแบบนี้ค่ะ ครุฑ ก็ไม่เป็นไรเนาะเราดูเป็นครุฑอย่างเดียว เราไม่ได้เอาไปซื้อของใช่ไหมคะเราดูเป็นอ่าด้านอีกด้านนึงก็คือในหลวงรัชกาลที่เก้าอีกด้านนึงก็เป็นครุฑเท่านั้นเองนะคะเราต้องการแค่นั้นใช่ไหมคะ ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะขอให้ทุกท่านนะคะเฮงเฮงรวยๆสุขภาพแข็งแรงค่ะ